ในช่วงที่ผ่านมาราคาของโทเค็น Terra Classic LUNC และ USTC ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในขณะที่ชุมชนได้ผ่านข้อเสนอที่สำคัญ และเพิ่มอัตราการเผาไหม้ของโทเค็นในขณะที่ตลาดคริปโตอยู่ภายใต้การดำเนินการด้านกฎระเบียบจากสำนักงานกำกับและดูแลทางการเงินของสหรัฐอเมริกาที่กำลังกดดันนักลงทุนที่ทำการ staking ในตลาดคริปโตไม่หยุดเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้สินทรัพย์ดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นบิตคอยซึ่งเป็นยานแม่ของตลาด cryptocurrency หรือแม้แต่อัลคอยอื่นๆได้ทิ้งราคาลงอย่างหนักแต่ราคาของ Terra Classic ยู เอส ดี และ Terra Classic LUNC นั้นได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งเนื่องจากการอัปเกรดบล็อกเชน วี หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า ใกล้มาถึงแล้วสิ่งนี้จะทำให้การประเมินค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมภาษีเชื้อเพลิงและการเผาไหม้และการอัปเกรดบล็อกเชนในอนาคตทำได้ง่ายและราบรื่นมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังนำกลไกการ burn Binance LUNC ที่จำเป็นที่สุดกลับมาเข้าสู่ระบบอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นชุมชน Terra Classic ได้ผ่านข้อเสนอที่ หนึ่งหนึ่งสามสองสอง เพิ่มค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำของ Validator เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อเสนอนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ตรวจสอบความถูกต้องของ Terra Classic โดยได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนถึง สี่สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งดออกเสียง สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และไม่สนับสนุนโปรเจกต์นี้อีก ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แม้ว่าข้อเสนอนี้จะต้องเผชิญกับการต่อต้านก่อนหน้านี้แต่ต่อมาก็ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนโดยพิจารณาถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในฐานะผู้ตรวจสอบความถูกต้องเหตุผลในการสนับสนุนข้อเสนอรวมถึงการลดตัวตรวจสอบความถูกต้องขนาดใหญ่เช่นอิทธิพลของออโนดในชุมชนการป้องกันความเสี่ยงจากการรวมศูนย์และการสนับสนุนตัวตรวจสอบความถูกต้องทั้งใหม่และขนาดเล็กที่เผชิญกับข้อจำกัดทางการเงินโดยทั่วไปแล้วผู้ใช้จะเลือกใช้ตัวตรวจสอบความถูกต้องไม่มีค่าคอมมิชชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโดยการบังคับให้การตั้งค่าที่ใช้งานอยู่ทั้งหมดเป็นค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ หวังว่าจะกระตุ้นการมอบหมายซ้ำเพื่อกระจายอำนาจการลงคะแนนให้เท่ากันทั่วทั้งสเปกตรัมตัวตรวจสอบความถูกต้องโดยทาง Casey Crypto ผู้มีอิทธิพลของ Terra Classic วางแผนที่จะใช้ค่าคอมมิชชั่นในเครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องของ Casey Sphere เพื่อจัดหาเงินทุนให้กับระบบสาธารณูปโภคในห่วงโซ่และเก็บกองทุนฉุกเฉินเพื่อชำระให้กับเครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx วันนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งหกหกเก้าศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้บนกระดานเทรด coinEx เพื่อนๆสามารถเลือกเลเวลเลทสินทรัพย์ได้ถึงคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญ USTC วันนี้ USTC มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์เก้าห้าสาม ต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์วันนี้บนกระดานเทรด CoinEx กราฟสัญญาณทางเทคนิค USTC เส้น เอ็ม เอ เจ็ด เจ็ด วันกำลังที่จะขึ้นแซงตัดผ่านเส้น เอ็ม เอ สามสิบ วัน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหากระดานเทรดที่มีเลเวลเลตการเทรดสูง วันนี้ผมขอแนะนำ CoinEx สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ